สวัสดีค่ะ Free Money คลิปนี้มาที่แอปนี้กันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับ ไทย Daily ไทย Daily เป็นแอปที่สามารถหาเงินได้ฟรี การถอนเงินของไทย Daily สามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้ ใครที่ยังไม่มีไทย Daily แล้วอยากจะสมัครลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ แอปนี้เพียงแค่เราทำการดาวน์โหลดแอปครั้งแรก เราก็สามารถกดถอนเงินออกได้เลย การถอนเงินเริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่ง บาท ซึ่ง หนึ่ง บาทนี้จะเป็นรางวัลเริ่มต้นสำหรับผู้ใช้ใหม่นะคะ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยมีนะ ส่วนการหาคะแนนของไทย Daily หาได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการอ่านข่าวพวกนี้ นี่ เราก็กดอ่านข่าวไป เสร็จแล้วรอให้แถบตรงนี้มันเต็ม นี่นะคะ รอให้แถบตรงนี้มันเต็ม เราก็จะสามารถได้คะแนนนะ อ่ะ กดที่เหรียญทอง แล้วเราก็จะได้รับคะแนน ถ้าเราอยากได้คูณสอง เราก็กดดูวิดีโอเอานะคะ อันนี้ขออนุญาตปิดนะ แล้วอีกอันนึงที่เราจะได้ก็คือตรงนี้ ที่เขาเขียนว่าวิดีโอ วิดีโอตรงนี้จะเป็นเหมือนการดู YouTube นะคะ ส่วนคลิปเด่น นี่ คลิปเด่นตรงนี้จะเป็นเหมือนการดูวิดีโอใน TikTok สองอันนี้ก็สามารถหาคะแนนได้เหมือนกัน หรือให้เราเข้ามาเช็คตรงนี้ นี่ ตรงที่เขาเขียนว่าภารกิจ ในหน้าภารกิจตรงนี้จะเป็นภารกิจประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นภารกิจการล็อกอินรายวันจะอยู่ตรงนี้ หรือแม้แต่ภารกิจการอ่านข่าวก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นภารกิจรายวันที่ได้เหรียญค่อนข้างเยอะนะ ก็ลองดูได้นะคะสำหรับคนที่อยากจะหาเงินจากไทยเดลี่โดยที่ไม่ต้องลงทุน ไทยเดลี่ไม่เน้นการเชิญเพื่อน แต่ถ้าเราเชิญเพื่อนได้โอกาสที่เราจะได้ถอนเงินไวขึ้นมันก็มีมากเหมือนกัน ใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะคะ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่าง นี่นะ เสร็จแล้วที่เขาเขียนว่าเชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลตรงนี้ เราก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน การแนะนำเพื่อนของเขาเพียงเพื่อนสมัครต่อที่ลิงก์ไม่ต้องใส่รหัสคำเชิญนะคะ เพราะว่าเขาจะผูกเองอัตโนมัตินะ ส่วนการถอนเงิน อ่า ให้เรามาตรงนี้ตรงบัญชี เสร็จแล้วกดที่คำว่าแลกเงิน ในในหน้านี้มันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะคะ มันจะมีการหาเหรียญเพิ่มเติมด้วยนะ เราก็สามารถกดพวกนี้ได้ อันนี้สำหรับคนที่อยากจะหาเหรียญเพิ่มเติมนะ อ่า ประมาณนี้นะคะ อันไหนก็ลองกดดูนะ ส่วนการแลกของรางวัลก็มาที่คำว่าแลกเงิน อย่างที่บอกว่าเพียงแค่เราทำการดาวน์โหลดแอปครั้งแรก เราก็สามารถกดถอนเงินออกได้เลยหนึ่งบาท อ่ะเดี๋ยวให้ให้ดูประวัตินี่นะคะ ประวัติกันแรก การแลกของไทยเดลี่อ่ะมันจะมี หนึ่ง บาท สิบ บาท ห้าสิบ บาท แล้วก็ ห้าร้อย บาท ส่วนตรงนี้คือ หนึ่ง บาท อันนี้คือ หนึ่ง บาทแรกนะคะ ที่แอปเขาให้ตอนที่เราสมัครครั้งแรกนะ อ่ะเดี๋ยวขอปิดตรงนี้แป๊บหนึ่งนี่ หนึ่ง บาทตรงนี้ อันเนี้ย กดสมัครปุ๊บกดถอนออกได้เลย หนึ่ง บาท แล้วก็ ห้าสิบ บาท อันนี้คือที่ถอนมานะอ่ะที่ถอนไว้ แล้วมันจะเหลือ สิบ บาทตรงเนี้ยของยังไม่ได้ถอน การถอนถ้าเราถอน สิบ บาท ห้าสิบ บาทไปแล้ว ในครั้งต่อไปถ้าเราจะถอนก็คือ ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน นะคะ การถอนเงินของแอปเนี้ยนอกจากถอนเข้า True Money Wallet ได้ เรายังจะสามารถเติมเงินเข้ามือถือได้เหมือนกัน หรือใครที่ใช้กระเป๋า Binance นี่นะคะ เราอยากจะถอนเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที ก็ได้เหมือนกัน นี่อ่ะประมาณนี้นะสำหรับการถอนเงิน ก็ ลองเล่นดูได้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีไทยเดลี่ยืนยันนะคะว่าแอปเนี่ยเข้าใจจริง การหาคะแนนของเขาก็หาได้หลายช่องทาง ถ้าเราขยันหน่อยไม่ว่าจะเป็นการขยันอ่านข่าวบ้าง การขยันกดดูวิดีโอบ้าง หรือขยันแนะนำเพื่อนบ้าง โอกาสที่เราจะ ได้ถอนไวมันก็มีมากขึ้น แต่ถ้าเราไม่ไม่ชอบแนะนำเพื่อน เราก็ ขยันหาคะแนนตามภารกิจต่างๆ อันนี้ก็ได้เงินมาเหมือนกันนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับการมาแนะนำแล้วก็การมาบอกวิธีการหาเหรียญเพิ่มเติมจากไทยเดลี่ใครยังไม่มีลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ คลิปนี้ก็หมดแล้วยังไงก็ฝากกดติดตามช่องนิดนึงนะคะ ใครชอบใครอยากได้เงินฟรี ใครอยากหาเงินออนไลน์ฟรีๆก็กดติดตามช่องไว้นะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ